สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็ หยุดงาน ก็จะมาเล่า ต่อในภาคที่สองนะคะ เรื่องทำ เอ่อ ยูทูบ ดีอย่างไรและไม่ดีอย่างไรนะคะ ที่ยายในในในยายจะพูดถึง เอ่อ ประสบการณ์ของยายก่อนนะคะ คือ เอาในสิ่งที่ไม่ดีก่อนดีไหม ในสิ่งที่ไม่ดีก่อนนะคะ ว่า เออ คือในสิ่งที่ไม่ดีก็คือเรา ทำ ยูทูบ เราต้องมีเวลาค่ะนะคะ อย่างยายเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานแบบ สามารถทำงานไปด้วยแล้วในที่ทำงานสามารถถ่าย ถ่ายภาพได้ หรือ เอ่อร้านอาหาร หรือเวลาเดินกลับบ้านนะคะ อันนั้นก็จะดีมากๆนะคะ แต่สำหรับยายทำงานเกี่ยวกับเอ่อเอ่อบุคลากรการแพทย์ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วย ห้ามถ่ายรูปนะคะ ที่นี่จะมีกฎแรงมากว่าห้ามถ่ายรูปคนป่วยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ยายก็เวลาทำงานก็คือทำงานจริงๆค่ะ ไม่ไม่มีเวลาที่เราจะไป เอ่อ โทรศัพท์หรือพูดอะไร หรือจะมาเล่นกล้องอะไรนี้ไม่ได้เลยนะคะ เวลาพักของยายแค่สิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีอาจจะอันนั้นอาจจะนะคะ เสร็จแล้วก็ ถ้าเรามีเวลาคือว่างว่างจริงๆอะทำ ยูทูบ ดีมาก แต่ถ้าคนไม่มีเวลา ทำ ยูทูบ จะไม่ค่อยดีที่ไม่ค่อยดีเพราะอะไรหนึ่ง เราไม่มีเวลาให้เพื่อนนะคะนะคะ เราไม่มีเวลา เพราะว่า เพื่อนมาหาเราแล้ว เพื่อนก็ต้องการให้เราเนี่ยไปช่วยดูไปช่วยสนับสนุนเพื่อนกันและกันนะคะ ส่วน ผู้ชมที่เขาเป็นผู้ชมภายนอกที่เขา อาจจะกดเจอ ในในข้อที่เราเอ่อ เขียนไว้หน้าเป็นอะไรที่น่าสนใจ เขาก็เลยอุ๊ยมันตรงกับที่เขาค้นหาพอดีเขาก็อาจจะเข้ามาดูเรา แต่บางคนก็ดูไม่จบบางคนก็กดผ่านถ้าคลิปคุณไม่น่าสนใจนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะไม่ดีสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาทำและอย่างหนึ่ง ทำ ยูทูบ เอ่อเราไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์หรูๆนะคะ หรือว่า ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆ กล้อง โทรศัพท์เครื่องเดียวใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเรียนรู้เทคนิคอีกนิดหน่อยในการที่ตัดต่อภาพนะคะ ในตอนแรกยายบอกเลยยายตัดต่อไม่เป็นหรอกค่ะ ยายทำวิดีโอยาวมาก ครึ่งชั่วโมงก็คือช่วงครึ่งชั่วโมงคือตัดต่อไม่เป็นนะคะเร่งวิดีโอก็ไม่เป็น คือไม่รู้จักแอปอะไรเลยในตอนนั้นนะคะทำไปตามภาษาคนซื่อๆและคนแบบ ไหนๆเราก็ทำแล้วอะนะในตอนนั้นที่ที่มันมาในจุดนี้นะคะไหนๆเราก็ทำแล้วนะคะ เราก็เลยมาในจุดนี้มาทำ พอเราทำไปแล้ว พอเราผ่านแล้วเรารู้สึกว่าเรามี มีกำลังใจนะคะ จากที่เรากลายเป็นเอ่อคลิปที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย คือคลิปที่ว่าไม่ได้ถ่ายตรงนี้นิดไม่ได้ถ่ายตรงนี้หน่อย คือไม่ได้ตัดต่อตัดต่ออะไรเลย คือทำไปตามภาษายาวเท่าไหร่ก็เท่านั้น บางคนดูคนดูก็จะอาจมันมันมันไม่น่าสนใจอ่ะ คลิปยายอ่ะ มันเป็นคลิปที่ว่า เอาของออกจากช่องแข็งก็ใส่ลงไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ก่อนแต่บอกก่อนเลยนะของที่ยายเข้าไปในช่องแข็งแล้วเนี่ยก่อนที่จะใส่ยายล้างสะอาดแล้วค่ะ แต่เวลายายทำเนี่ยอาหารเนี่ยอย่างยายกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยยายไม่ได้คิดเมนูไว้ก่อนนะคะว่ายายจะทำอะไรเฮ้ยวันนี้ไม่มีกับข้าวกินทำอะไรดีเนาะนะ อ้าวในเมื่อเราเข้ามาเป็น ยูทูบ แล้วในเมื่อทำก็ทำคลิปไว้บางครั้งนะคลิปยังอยู่ในเครื่องยายอีกเพียบเลยยายยังไม่ได้จ่ายออกเพราะว่าตอนตอนสมัยนั้นยายเอ่อตั้งกล้องฝางไม่เป็นขนาดมีหลานเม้งมาสอนแล้วนะว่ายายยายตั้งกล้องฝางสิยายก็ตั้งไม่เป็นนะจนยายมาเป็นมาเข้ามาในอยู่บ้านของพี่ยูแล้วเนี่ยยายเริ่มมาทำเป็นนะคะเริ่มฝางกล้องเป็นอะไรเป็นแม้แต่ไลฟ์สดยายยังหัวฟ้าหัวหงายเลยในช่วงนั้นนะคะเพราะว่าเออ ยายก็เลยไม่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 ถนัดในการไลฟ์สดนะคะก็เลยมาอัดคลิปอย่างเงี้ยเป็นการบอกเป็นการเป็นการคุยให้ฟังเล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนทำพี่ยูแล้วดียังไงนะคะดีค่ะ ถ้าคลิปคุณน่าสนใจคลิปคุณ มียอด วิวยอดคนดูเยอะแล้วก็คอมเมนต์เอ่อไม่ว่าเขาจะคอมเมนต์มา ติชมรับไว้เถอะค่ะดีทั้งนั้นแหละค่ะแล้วก็ การเป็น ยูทูบ ต้องซื่อสัตย์ กับ เพื่อนนะคะ พยายามหาเวลาให้ดีที่สุดพยายามหาเวลาให้มากที่สุดที่จะไปหาเพื่อนนะคะแจกจ่ายและแบ่งๆกันไปนะคะเพราะว่าเพื่อนหรือ เอฟ ซี ของเราน่ะ เขาก็ทำเหมือนกันนะคะแต่บางท่านก็ไม่ได้ทำนะคะอย่าง เอฟ ซี ของยายก็มีค่ะที่ไม่ทำนะคะแล้วก็มีที่ทำที่เราเติบโตมาได้ก็เพราะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งเราต้องซื่อสัตย์ สองเราต้องใส่ใจนะคะใส่ใจใส่ใจที่เราจะดูคลิปเขา แต่ยายน่ะขอออกตัวนิดนึงยายเป็นคนเขียนหนังสือแล้วยายอาศัยที่ว่าเวลาตัวพิมพ์อ่ะมันเด้งขึ้นมาน่ะบางครั้งน่ะเขาเด้งขึ้นมายายเขียนหัวข้ออย่างเงี้ยแล้วเขาเด้งไปยายกดปุ๊บไปหาเขาเลย คือ สายตายายมันเวลาเขียนกับโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติมันเด้ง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 เลย บางครั้งยายก็เขียนผิดไปบางครั้งยายก็เขียน สั้นๆไปว่ายายมาให้กำลังใจนะอาหารของคุณอร่อยค่ะ บางบางภาพที่ว่ายายดูจบแล้วมันสวยมันมันสนน่าสนใจมากๆยายก็จะบอกว่าถ่ายภาพได้ดีมากค่ะอันนี้อันนี้คือจากใจเลยอาหารคุณทำอร่อยอร่อยจริงๆค่ะเพราะว่าเห็นแล้วสีสันอย่างส้มตำนะโอ้ยของเขาเนี่ย น้ำลายไหลค่ะอันนี้เรื่องจริงบางเจ้าน้ำลายไหลแล้วบางท่านเนี่ยทำคลิปออกมาได้ดีมากคือเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากและทำคลิปออกมาเป็นเป็นสีสันที่ว่า เอ่อวางวางจานจัดจานอะไรได้สวยมากแต่บางท่านก็ทำตามภาษาจริงๆคือกินยังไงอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นก็จัดว่าเป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติดีค่ะอันนั้นยายก็ขอชื่นชมเพราะยายเองก็ไม่ได้มีคลิปดีอะไรนักหนานะคะ แล้วก็พอยายผ่านแล้วเนี่ย ก็ตอนแรกสามีก็แต่ไม่เคยว่านะคะที่ยายจะตั้งนั่งหน้าคอมหรืออะไรไม่เคยว่าไม่เคยไม่เคยมานั่งบ่นตามใจตามสบายไม่เคยมานั่งไม่เคยมาทำให้ยายไม่สบายใจ คือสามีรักยายอันนี้ยายก็ขอบคุณขอบคุณเอ่อเอ่อที่ เอ่อ บุญกุศลที่เราทำมานะคะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว ยายก็ อืมสามีบอกว่าเธอเธอฉันอยากจะมีช่องมั่ง <laughs> ผลท้ายไอ้ช่องเขานะ ก็ก็กลายเป็นยายนี่แหละค่ะแต่ว่าใช้เบอร์โทรเขานะคะถ้าเกิดเขาสำเร็จอะไรก็เป็นของเขาค่ะแต่ยายก็เป็นเหมือนกับตัวตั้งตัวตีนะคะส่วน มามองหาลูกๆทุกวันนี้ลูกๆยังบางบางครั้งยังขอเงินยายอยู่เลยบางครั้งบางคือยายมีลูกสองคนอีกคนนึงก็บางครั้งก็ขอบางครั้งก็ไม่ขอบางครั้งก็ส่งเงินให้ยายอันนั้นนะยายพูดจากใจจริงเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องดูคลิปนี้อยู่แล้วนะคะยายก็ขอให้เขาเจริญเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนเลยค่ะทั้งสองคนของเขาเลยถึงเขาจะไม่ให้ยายหรือให้ยายก็แล้วแต่เพราะว่าคนเป็นแม่น่ะอยากให้ลูกมีความสุขอยากให้ลูกประสบความสำเร็จทีนี้พอยายเนี่ยถึงเวลาโรคระบาด เวลายายไม่มีเงินจะทำยังไง ยายก็ต้องเหนื่อยต้องแบกสังขารไปทำงานนะคะยายก็เลย มาออกไอเดียเปิดช่องให้เขาอีก แต่ยังไม่ได้แจ้งว่าเป็นเป็นช่องคือเปิดเปิดแบบเออเหมือนกับหา เอฟ ซี นะคะอันนี้ยายก็ขอพูดตรงนี้นะคะเออสองช่องของลูกชายยายยายหา เอฟ ซี ก็คือยายก็เป็นคือเป็น แกนนำนะคะพูดง่ายๆเป็นแกนนำเลยนะคะเพื่อจะให้เพราะว่าให้เขาทำเองน่ะหนึ่งเขาไม่มีเวลาสองเขาก็ท้ออ่ะเพราะว่ากฎของพี่ยูเขาเยอะนะคะ แต่ ยายผ่านแล้ว ยายก็อยากให้ลูกได้ผ่านบ้างแต่ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะเพราะว่าพวกเขาไม่ได้หวังตอนที่ยายทำยายก็ไม่ได้หวังค่ะแต่บังเอิญโชคและวาสนา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆน้องๆบ้านพี่ยูนะคะที่ช่วยสนับสนุนขอบคุณค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากตรงนี้นะคะแล้วก็ขอ ขอเล่ารายละเอียดตรงนี้คือจบแค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปยาวนะคะยายก็เดี๋ยวจะยายไปเร่งนิดหน่อยให้ให้เป็นการพูดเร็วขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะคะ หนึ่งอย่าท้อ สองในเมื่อเราก้าวเข้ามาแล้วจงทำให้ดีที่สุด นะคะทำให้ดีที่สุดให้เป็นผลงานที่ออกมา ให้ แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ได้ชื่นชมนะคะนะคะ อย่าท้อ เดินไปตามตามฝันที่เราหวังไว้อย่าปล่อยอย่าปล่อยทิ้งในเมื่อเราเข้ามาแล้วทำไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวค่ะกฎของพี่เขาไม่ผ่านสักวันเราก็ต้องผ่านนะคะแล้วก็ถ้าทำตามนี้สนใจเพื่อนๆ แล้วไปดูคอมเมนต์ไปดูไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ เราจะได้แรงใจกลับมาค่ะนะคะไม่ต้องท้อนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอีกเช่นกันค่ะคลิปนี้คือคลิปที่สองคลิปซีซั่นที่สาม อันนี้จะเป็นการเล่าประวัติ ของยายต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยค่ะตั้งแต่เล็กจนโตมาเป็นอย่างไรให้ยายว่างงานก่อนนะคะยายจะมาเล่าให้ฟังค่ะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะที่ยายจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประวัติของยายบางทีอ่ะบางคนอ่ะก็บอกอุ๊ยทำไมต้องมาเล่าให้ฟังไม่น่าสนใจแต่ ยายจะบอกว่าประวัติของยาย อาจจะเป็น กำลังใจให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่ท้อนะคะ ที่กำลังท้อ และไม่มีหนทางที่จะออก ตามค่ะ ตามยายเข้ามาดูนะคะ ถึงบางทียายเล่ามันอาจจะยืดเยื้อเป็นหนังกระติกยางยืดหรือว่าอะไร ไม่มีแต่ฟังไปเถอะค่ะ ยายมีทั้งสาระนะคะ ประสบการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายผ่านมา ความท้อ ความเจ็บ ความจน ความรัก อกหัก สมหวังนะคะ ทอดถูกทอดทิ้ง อยู่ตัวคนเดียว หากินคนเดียว เหมือน หลายๆอย่างเดี๋ยวยายจะมาเล่าและมาเปิดเผยให้ฟังนะคะ โชคดีและมีความสุขทุกๆคนค่ะนะคะซีซั่นต่อไปเป็นชีวิตของยายนะคะยายจะเริ่มทำคลิปกับข้าวและชีวิตของยายผสมกันไปนะคะนะคะ เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคนทุกคนนะคะขอบคุณค่ะถูกใจคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะกดถูกใจหรือติชมมาก็ได้นะคะ ปลอดภัยค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกๆคนนะคะ